ลิเวอร์พูลเอาจริงยื่น 200 ล้านทาบเอ็มบัปเป้ สวัสดีมิตรรักแฟนบอลที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง 13ET Football Variety คุยแต่บอลค่ะ ก่อนจะไปเข้าสู่ข่าวนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานกันหน่อยนะคะ มากันที่ข่าวแรกค่ะ ทีมลิเวอร์พูลนะคะ ไม่แปลกใจทำไมลิเวอร์พูลถึงเลือกเทียบผลงานโรเมโอลาเวีย เกเฟรนตูรามค่ะ เปรียบเทียบผลงานของโรเมโอลาเวียกับเกเฟรนตูราม เห็นแล้วไม่แปลกใจทำไมลิเวอร์พูลถึงพุ่งเป้ามาที่กองกลางเซาท์แฮมป์ตันมากกว่าแล้วนะคะ ลิเวอร์พูลได้นักเตะใหม่มาเสริมทัพในช่วงเปิดตลาดซัมเมอร์นี้แล้ว 2 ราย หลังไปดึงอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ กองกลางทีมชาติอาร์เจนตินามาจากไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียน และซื้อโดมินิก โซโบสไลมิดฟิลด์ทีมชาติฮังการีมาจากแอร์เบไลป์ซิกนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ เจอร์เก้นคล็อปกุนซือหงแดงยังต้องการกองกลางมาเสริมทัพอีกหนึ่งราย โดยคนที่ตกเป็นข่าวมากที่สุดในช่วงที่ผ่านมาก็คือโรเมโอลาเวียของเซาท์แฮมป์ตันค่ะ กับเกเฟรนตูรามของนีสในศึกลีกเอิงฝรั่งเศสนะคะ และดูเหมือนว่าล่าสุดค่ะลิเวอร์พูลจะเลิกสนตูรามแล้ว และหลังคว้าลาเวียมาเสริมทีมมากกว่า โดยหากดูผลงานของทั้งสองคนแล้วก็ไม่น่าแปลกใจเลยที่หงแดงจะเลือกแข้งนักบุญ ลาเวียวัย 19 ปีทำผลงานเยี่ยมกับเซาท์แฮมป์ตันเมื่อฤดูกาลที่แล้วค่ะ แม้ต้นสังกัดต้องร่วงตกชั้นไปเล่นในเดอะแชมเปี้ยนชิพก็ตาม มิดฟิลด์ชาวเบลเยียมลงเล่นไปทั้งหมด 35 นัดในทุกรายการเมื่อซีซั่นก่อน โดยเป็นในพรีเมียร์ลีก 29 นัด และรับบทบาทตัวรับได้อย่างยอดเยี่ยม ซึ่งคาดว่าเจ้าตัวจะมีราคาค่าตัวอยู่ที่ราวๆ 50 ล้านปอนด์หรือประมาณ 2,200 ล้านบาทค่ะ ส่วนตูรามวัย 22 ปี ลงเล่นให้นิสไปแล้วทั้งหมด 138 นัด และติดทีมชาติฝรั่งเศสชุดใหญ่ไปแล้ว 1 นัด โดยคาดว่าจะมีค่าตัวอยู่ที่ประมาณ 40 ล้านปอนด์หรือประมาณ 1,760 ล้านบาท ในฤดูกาลที่แล้วตูรามลงเล่นไป 49 นัดในทุกรายการ ทำได้ 2 ประตูและ 4 แอสซิสต์ค่ะ ข่าวต่อไปนะคะ ทางการอาร์เซนอลจับวิลเลียมซาลิบาต่อสัญญารับเพิ่ม 3 เท่าค่ะ แฟนบอลอาร์เซนอลได้เฮกันอย่างต่อเนื่อง วิลเลียมซาลิบาจะหลดปากกาต่อสัญญาเรียบร้อยแล้วนะคะ และได้ค่าเหนื่อยเพิ่มขึ้นถึง 3 เท่า หลังกลายเป็นนักเตะสำคัญของทีมตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วค่ะ อาร์เซนอลรองแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลล่าสุดประกาศยืนยันว่าวิลเลียมซาลิบา ปราการหลังทีมชาติฝรั่งเศสจะหลดปากกาต่อสัญญาค้าแข้งในถิ่นเอมิเรตส์สเตเดียมออกไปจนถึงเดือนมิถุนายนปี 2027 อย่างเป็นทางการแล้วเมื่อวันศุกร์ที่ 7 กรกฎาคมค่ะ กองหลังวัย 22 ปี ตอบรับข้อเสนอจากสโมสรไปตั้งแต่เดือนมิถุนายนแล้ว ก่อนที่จะมีการประกาศทางการต่อแทนของเดิมที่จะหมดในช่วงซัมเมอร์ปี 2024 และคาดว่าได้ค่าเหนื่อยเพิ่มจากสัปดาห์ละ 40,000 ปอนด์ประมาณ 1.76 ล้านบาท ขึ้นไปเป็น 120,000 ปอนด์ประมาณ 5.28 ล้านบาทค่ะ ซาลิบาย้ายมาจากแซงเอเตียนเมื่อช่วงซัมเมอร์ปี 2019 โดยตลอดช่วง 3 ฤดูกาลแรก เจ้าตัวไม่เคยลงเล่นให้ปืนใหญ่แม้แต่นัดเดียว เพราะถูกปล่อยตัวให้ต้นสังกัดเก่าใช้งานแบบยืมตัวต่อด้วยนีสและโอลิมปิกมาร์เซย จากนั้นในฤดูกาลที่แล้วซาลิบากลับมาเล่นให้อาร์เซนอลในฐานะกองหลังตัวหลักและทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจ แต่โชคร้ายค่ะ มาบาดเจ็บในช่วงท้ายซีซั่น จนส่งผลให้แนวรับของปืนใหญ่อ่อนลงไปมาก และสุดท้ายก็โดนแมนเชสเตอร์ซิตี้ปาดหน้าคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกไปครอง ก่อนหน้านี้อาร์เซนอลจับนักเตะแกนหลักต่อสัญญาไปแล้วหลายราย โดยนอกจากซาลิบาแล้วก็ยังมีแอรอนแรมเดล บูคาโยซาก้า ลิสเนลสัน และกาเบรียลมาติเนลลี่ รวมถึงดาวรุ่งอย่างอีธาน เอ็นวาเนลลี่ ขณะที่มาตินโอเดการ์ดกัปตันทีมก็คาดว่าจะได้สัญญาใหม่ในเร็วๆนี้เช่นกัน นอกจากนั้นนะคะในซัมเมอร์นี้ปืนใหญ่ยังเป็นทีมที่เสริมทัพได้น่ากลัวอีกด้วย หลังซื้อไคฮาแวร์ตกองหน้าทีมชาติเยอรมันมาจากเชลซี ขณะที่ดิแคนไลซ์กองกลางทีมชาติอังกฤษ ซึ่งซื้อจากเวสต์แฮมยูไนเต็ดและเยเรียนทิมเบอร์กองหลังทีมชาติเนเธอร์แลนด์ เตรียมจะเปิดตัวในเร็วๆนี้ค่ะ มาทางด้านลิเวอร์พูลนะคะลิเวอร์พูลเอาจริงยื่น 200 ล้านทาบเอ็มบัปเป้ สโมสรลิเวอร์พูลทำการยื่นข้อเสนอจำนวน 200 ล้านยูโรให้กับปารีสแซงต์แชร์แมง เพื่อขอซื้อคิลิยัน เอ็มบัปเป้กองหน้าอันดับหนึ่งของพวกเขา ท่ามกลางการย้ายทีมที่มีออกมาตลอดทั้งสัปดาห์ ตามรายงานจากสำนักข่าวหนึ่งนะคะ ได้ออกมาเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลทีมดังจากศึกพรีเมียร์ลีกได้ยื่นข้อเสนอจำนวนมหาศาลถึง 200 ล้านยูโร หรือประมาณ 170 ล้านปอนด์เพื่อทาบทามคิลิยัน เอ็มบัปเป้กองหน้าตัวเก่งของปารีสแซงต์แชร์แมงมาร่วมทีมแล้ว ตามรายงานจากลิเวอร์พูลเอ็กโคค่ะ ดาวยิงทีมชาติฝรั่งเศสตกเป็นข่าวย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์ หลังจากที่มีรายงานว่าเจ้าตัวตัดสินใจไม่ต่อสัญญากับต้นสังกัด อย่างไรก็ตามนะคะ เจ้าของทีมปารีเซียงก็ได้ออกมายืนยันว่า หากจะมีการย้ายทีมจริงๆ จะไม่เป็นการย้ายแบบไม่มีค่าตัวอย่างแน่นอน เรอัลมาดริดถือเป็นตัวเต็งที่จะคว้าเอ็มบัปเป้ไปร่วมทีม โดยทั้งคู่ก็เคยมีข่าวกันมาแล้วเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้วค่ะ แต่รายงานจากเดอูอากิเล ได้แจ้งว่าลิเวอร์พูลได้ทำการยื่นข้อเสนอจำนวนมหาศาลไปให้เปแอสเชพิจารณาไปแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นในไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาก็คือที่ออฟฟิศของเปแอสเชได้มีข้อเสนอของลิเวอร์พูลเข้ามาแล้วลิเวอร์พูลได้เข้ามามีส่วนร่วมแล้ว พวกเขายื่นข้อเสนอ 200 ล้านยูโรในการดึงตัวเอ็มบัปเป้ ข้อเสนอจากลิเวอร์พูลเพิ่งมาถึงไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาที่ออฟฟิศของเปแอสเช และทั้งนี้นะคะ อัลเคไลฟี่ได้ทำการขึ้นบัญชีขายเอ็มบัปเป้ไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณมิตรรักแฟนบอลทุกท่านที่รับชมรับฟังข่าวสารฟุตบอลนะคะ คลิปหน้าจะเป็นยังไงติดตามได้ทางช่อง 13ET Football Variety คุยแต่บอลค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ